สัญญาจริงไหม จะคอยดู เดี๋ยวขอพูดความในใจนิดนึงนะครับ อยากจะบอกว่า ริทรักทุกคนมากจริงนะครับ อันนี้พูดจริงๆคือเวลาแบบว่ามางานอีเวนต์มางานจ้างอะไรเงี้ยคือแบบว่าอาจจะหลายๆครั้งแต่ก่อนเคยมาแบบว่ากดดันอะไรเงี้ยว่าไม่รู้จะทำถูกทำผิดอะไรทำดีไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบว่าเป็นแบบ feel แบบว่าเฮ้ยกันเองกันเองสบายๆทุกคนก็น่ารักแล้วก็ร้องผิดร้องถูกเต้นผิดเต้นถูกอะไรผิดผิดถูกถูกแล้วก็แบบว่าไปพอที่ให้อภัยกันเสมอแล้วก็พูดคุยกันจากข้างล่างขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยมันเป็นแบบว่าภาพที่แบบว่าเพราะว่าน่ารักมากชอบอ่ะ นะครับ โอ้ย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  มีคนบอกว่าอย่าร้องนะพอแล้วใช่ไหมครับ อ๋อคนละร้องคนละร้องอ๋อโอเค นะก่อนที่จะ เศร้าไปกว่านี้นะครับ เอาเป็นเพลงเร็วบ้างนะนะครับช่วยร้องด้วยนะเพลงนี้แบบว่า ร้องหลายเพลงเสียงไปแล้วนะครับโอ้เงิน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  ลงไปเลยเหรอครับ ติดตามกันก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคลินิกหมอฤทธิ์นะครับขอบคุณครับ ได้แล้วก็ฝากพี่แนนไว้ สรุปพี่แนนรวยแทน อ่ะเราไปเพลงกันต่อไปกันดีกว่านะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะครับที่จะมอบให้กับทุกคนอย่างน้อยครับ อยากโยกอยากมันได้เลยนะครับ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้หรือไม่ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ว่าไงอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักที่กันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ เอาเพลงร็อกมาบอกความหมายดีๆกันเนาะ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ ขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มที่เธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่กันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ Oh, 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 no, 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 oh, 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 oh. อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้หรือไม่ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่กันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้หรือไม่ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้